สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับน้าสอนน้อยคือเก่าเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้าน้อย อันหลังจากพายุเข้าสองมื้อเนาะพี่น้อง น้ำนาปังเพิ่นก็เต็มไฮ่เต็มคันบาดนี้ เพิ่นก็สิมาระเบิดฮวงข้าวเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันก็ ข้าวตัวนี้มัน 3 เดือนแม่นบ่ 3 เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวเนาะ ข้าวเพิ่นมันก็ได้ 2 เดือน สิเข้า 2 เดือนแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยสิใส่อันระเบิดฮวงเนาะจักหน่อยนี่ เพิ่นเลยมาใส่ปุ๋ย
ใส่รับรวง
ใส่รับรวงข้าวเพิ่น อันเบิ่งนี่ ฝนตกพายุเข้าสองมื้อพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมทีบท่วมแดนเลย เหมาะกับนาปังเพิ่นคัก บ่ได้สูบน้ำว่าซั่น พุ้น
พิกัดเพิ่นก็อยู่บ้านมุงเขมราฐเฮานี่แหละ
ข้าวนาปังเพิ่นก็งามงามพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็มีผลพลอยได้เนาะ คือข้าวนาปังเฮาก็ได้น้ำบาดนี้ แต่ว่าผลเสียคือน้ำท่วมแตงโมพี่น้อง น้าสอนสิพาไปเบิ่งเนาะ น้ำแตงโมปลูกใส่ไฮ่นาคือกันนี่ล่ะ ท่วม คิดว่าคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันสิเน่าเด้ ลมเย็นๆ อากาศแจ่มใสแล้วบาดนี้ หลังจากพายุออกเนาะ มีทั้งผลดี มีทั้งผลเสีย น้าสอนก็ผลเสียหลายอย่างเลย พายุมารอบนี้ อันสวนแตงโมก็บ่ประสบความสำเร็จแล้วพี่น้อง น้ำท่วมแปดๆ เลยพุ้นนะ ตากมันก็ไหลหนีเบิดพี่น้องเอ้ย ไปนำฮ่องนำห้วยพุ้น แต่สิได้กินแต่ข้าวโพดนี่ล่ะ คือเพราะว่าเพิ่นทนน้ำได้เนาะ แต่แตงโมนี่ก็คืออีกสองสามมื้อก็น่าจะเหลืองลง คันน้ำบกลงเร็วก็คงสิบ่มีปัญหา น้ำยังเต็มอันในร่องแตงโมอยู่พี่น้อง คิดว่าจะบ่รอดเนาะ แตงโมกำลังหมาก น้าสอนก็เสียใจหลายเติบอยู่ เสียดายแตงโมเนาะ เฮาปลูกจนงามแล้ว กำลังมีหมากมีหน่วยแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องมาเสียผลผลิตของเฮาเกษตร มีทั้งผลดีผลเสีย พายุเข้ารอบนี้ น้าสอนก็เสียใจหลายเนาะ ข้าวโพดเฮากำลังถอดอันนี้ กำลังสิเป็นฝัก เพิ่นก็งามพอดีแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นมักเปียกมักชื้นอยู่แล้วกับข้าวโพดนี่ แต่แตงโมกับแตงนี่ก็คือสิเสียหายแบบบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะ เบิ่งจ้ะ โอ้ย อ่อนซ้อนแตงโมก็งามงาม คันแดดสองสามมื้อแดดทันนี่ น้ำบกก็คือสิได้กิน แต่ว่าคือน้าน้อยว่าบ่ได้กินแล้ว เพราะน้ำยังเต็มคลองเต็มคูอยู่นี่ เห็นบ่จ้า นี่น้ำท่วมเหง้าแตงเฮา เสียดายแฮง ผลเสีย นี่ย่างกะโลม บักแตงกะแช่น้ำ เป่งก็บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นไฮ่นา เว้าง่ายๆ ซะ เพราะว่าปลูกแตงหน้าแล้งก็นึกว่าพายุสิบ่เข้า แต่ตอนนี้น้าสอนก็ยังย่างเข้าแปลงไฮ่นาบ่ได้เนาะ มันโลม โลมเพียงหัวเข่าพี่น้องเอ้ย นี่ลองย่างเบิ่งแล้วนี่ ไปบ่ได้ เห็นบ่จ้า น้ำท่วม ก็คือรอแต่มื้อตายพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอกผลผลิตปีนี้ มีทั้งผลดีผลเสีย ฝนตกมา ฝนตกมาเร็วกว่าทุกปี กุมภานี่ จะบ่มีฝนเด้พี่น้อง เบิ่งค่ะ แตงโมเฮากำลังเป็นหมาก แต่ก็ต้องเสียใจบ่ได้กิน เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อย มันก็เหลืองตายลงไปเรื่อยๆ เนาะ คือสิมีบุญอยู่บ่ แดดดีๆ เพิ่นอาจสิบกเนาะ อาจจะรอด น้ำท่วมแตงโมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เสียดาย เสียดายแฮงพี่น้องเอ้ย เสียดายข้าวของเฮาเนาะ ปลูกมา เพียรมาจักเท่าใดเดือน เพื่อสิใหญ่ส่ำนี่ก็ต้องมาถืกน้ำท่วม ก็เสียดายหลายหลาย ธรรมชาติ เว้าง่ายๆ ซะ เห็นบ่จ้า เสียใจหลาย หมากโมกำลังเป็นหมาก แต่ว่าก็น้ำท่วม คิดว่าคือสิตาย ตัวนี้ก็หน่วยใหญ่ละจ้านี่ เห็นบ่จ้า แตงโมกำลังหมากเนาะ ก็เสียดายแฮง ก็ต้องมาตายเพราะน้ำท่วม พายุเข้า ตัวนี้ก็ลูกใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่เนี่ยนะ ช่วงนี้โลมแฮงเนาะ ว่าง่ายพี่น้อง สอนย่างกัด เปดๆ เลย เคิ่งขาเลย บักแตงโมเฮาก็อ่อนซ้อนเสียดายแฮง ต้องมาเสียหาย โอ้ย มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ฮอยย่าง มันโลมหลาย โอ้ย แตงโม เห็นบ่จ้า น้าน้อยเพิ่นพ่นปุ๋ย ฮับหมากฮับฮวงเข้า เนื้อที่ก็ 3 ไร่พี่น้องตรงนี้นี่ เฮ็ดนาปังนี่ 3 ไร่ ไร่หนึ่งน้าสอนก็เฮ็ดหมากโมกับข้าวโพดนี่ล่ะ น้ำมันก็ท่วมแปดๆ เลย เห็นบ่ น้ำท่วมหมากแตงโม ก็เสียหาย เสียหายหลายๆ เสียหายหลายคักแฮง
เฮ็ดนี่ล่ะพี่น้อง รถแต่น้อยนะ บ่ได้ย้านตมเลย
รถลงตมเพิ่น
เจอมันแล้ว เรื่องตมนั่น